ขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
อ๋อเดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่พิมพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยนอนติดเตียงมาสองเดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกระเพกแบบไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พิมพวัน ทำให้ดูนะคะตอนนอนเป็นยังไงบ้างคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะ
ค่ะ พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ
คือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
อืมนอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดิน เราก็เดินไม่ได้ เราก็นอนมองอ่ะ
อืมค่ะ
แล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
อ่าลุกนะคะจะ
ขามันจะพับไป
อืมพับพับ
ขามันจะพับไป คือพับลงไปเราเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อคือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะ พี่จะจับอย่างเงี้ย แล้วเดินอย่างเงี้ย เพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่มทิ่มขา
ค่ะ อ๋อ
มันจะเดิน คือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมไปไม่ได้แล้วก็คือเดินอ่ะเดี๋ยวลองเดินให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้ทานดีบูลเราเดินแบบไหนคะ
ใช่ พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เวลาไปเข้าห้องน้ำต้องเขย่งข้าง
ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหมอื
ใช่ ใช่มันทิ่มข้าขาขาข้างหนึ่ง
ม อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันที เพราะหนึ่งหนึ่ง
อืมมันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูลแล้วคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะใช่ พี่พี่เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ย
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเรา
ลุกได้เลย
เราเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลย
อ๋อ ลุกได้เลยแล้วเดินเต็มเท้าอ่ะเดิน
ใช่
ตอนนี้เดินได้คล่องคล่องขึ้นนะคะ
เดินได้เลย ใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อค่ะออกกำลังกายได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
อืม อืมค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนเหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อ ค่ะเอาเดินเดินลองเดินไวๆหรือมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะอ่ะลองเดินไวนี่เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยไม่เจ็บนะ
เดินได้ ค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมดูจากหน้าตาพี่พิมพวันได้เลย
ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าถ้าเดินอ่ะมันมันจะทิ่มถ้าเราเจ็บอ่ะ
อืม
ถ้าเจ็บเดินแบบ ไม่ไม่ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวนะคะนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่อง
ค่ะใช่ ค่ะใช่
กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะลองเลยใช่ไหมคะพี่พิมพวัน
ค่ะใช่
ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ
ใช่ไม่งั้นพี่คงขาลอกสา
ค่ะ
คือพี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อ่ะที่ได้มาเจอดีบู
อืม มันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดี
ค่ะ
ประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้ว
สิบกว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดีรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียว
ค่ะ
เอ่อ ปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดที่เอวค่ะ
ค่ะ อือหือ
เวลาเราทำงานเนี่ย นั่งซักผ้าลุกขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ มันแบบปวดมากอะค่ะเวลาขึ้นกระไดนี่วันหนึ่งก็ใช้แบบขึ้น
ปวดมาก ค่ะ
ๆ ลง ๆ หลายรอบ
ค่ะ
ค่ะ ก็มันจะ อืม ปวด
อืม
เสียวแปล๊บ ๆค่ะ
เสียวแป๊บๆแล้วเป็นอาการแบบนี้มานานหรือยังคะ
ประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะทุกท่านนะคะอยู่กับช่อง Channel ดีบูลคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะปุ๊กอยู่ที่ชุมชนบ่อนไก่นะคะเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองวันนี้นะคะปุ๊กก็อยู่กับเคสลูกค้านะคะที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่านะคะแล้วก็มีอาการเสียวนะคะเดินมีเสียงก๊อบแก๊บที่หัวเข่าหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะที่ เอ่อสั่งกับปุ๊กไปนะคะ ตอนนี้นะคะคุณพี่กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกาญจนา ดำริค่ะ
พี่กาญจนาดำรินะคะ อายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด ปีเนาะ ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
แม่บ้านค่ะทำงานแม่บ้าน
แม่บ้านเนาะค่ะ แล้วก่อนที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ พี่กาญจนามีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
เอ่อ ปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดที่เอวค่ะ
ค่ะ อือหือ
เวลาเราทำงานเนี่ย นั่งซักผ้าลุกขึ้น
ค่ะ
แล้วก็แบบ มันแบบปวดมากอะค่ะเวลาขึ้นกระไดนี่วันหนึ่งก็ใช้แบบขึ้น
ปวดมาก ค่ะ
ๆ ลง ๆ หลายรอบ
ค่ะ
ค่ะ ก็มีจะ อืม ปวด
อืม
เสียวแปล๊บ ๆค่ะ
เสียวแป๊บๆ แล้วเป็นอาการแบบนี้มานานหรือยังคะ
ค่ะ ประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ แต่ว่า
สามป
แต่ว่ายังไม่ได้กินยานะ
ี อ๋อ คือไม่เคยรักษาวิธีอื่นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนจะได้ยังไงคะ
น้องชายบอกค่ะเขาเขาก็เป็นอยู่
น้องชาย
แล้วเขาก็กินแล้วก็ได้ผลดี
อืม ก็คือน้องชายทานอยู่แล้ว เห็นผลลัพธ์ชัดเจนหาย
ค่ะ
แล้วก็บอกต่อคุณพี่กาญจนา
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากที่พี่กาญจนาทานไปกี่กล่องคะ ที่รู้สึกได้ว่าการแบบรู้สึกมีอาการเปลี่ยนแปลงเลย
เอ่อ เริ่ม เริ่มกินซองแรกค่ะ รู้สึกว่า เออ มันดีขึ้น ตอนนี้ก็ประมาณ สาม กล่องแล้วค่ะ
อืม เห็นบอกว่าตั้งแต่กล่องแรกรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายก็เลยโทรไปหาน้องชายว่าเอ๊ะเราอุปทานไปหรือเปล่าใช่ไหมคะเอามันหายนี่มันหายยังไงคะพี่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ คือมันก็แบบไม่มีอาการที่เป็นอยู่นะคะเวลานั่งซักผ้านี่
อืมอือหือ
เวลาเราลุกขึ้นนี่ก็มันไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวดแล้ว
ค่ะขึ้นกระไดก็ไม่ปวดแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ก็คือสัมผัสได้ตั้งแต่หนึ่งซองแรกนะคะ ว่ามีอาการดีขึ้นเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเอ่อถ้าถามความประทับใจอะค่ะว่าเอ่อพี่กาญจนาประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
คือประทับใจแบบ เราเป็นแล้วมันทำให้หาย แล้วก็แบบก็ดีใจอะค่ะที่แบบเราไม่ต้องทรมานอีกแล้วค่ะ
อืม อ๋อค่ะไปนี่นะคะมีห้าซองนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวพี่กาญจนานะคะจะชงนะคะทานให้ดูจริงๆเนาะว่าทานง่ายนะคะ ปกติทานกับน้ำครึ่งแก้วเนาะพี่กาญจนาเนาะ
ค่ะน้ำธรรมดาครึ่งแก้ว
ใช่ค่ะครึ่งแก้วนะคะ
แล้วก็หลังอาหารเช้านะคะ วันละซองค่ะ
วันละหนึ่งซองเท่านั้นค่ะอ่านี่นะคะ
ค่ะ
จะเป็นผงสี
สีเหลืองค่ะ
เหลืองๆค่ะ แล้วก็คนได้เลยนะคะ
รสชาติก็คล้าย ๆ เหมือนเกลือแร่เลยค่ะ
อืมค่ะ นี่นะคะก็เป็นเอ่อเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ คนทานจริง ๆนะคะ ก็วันนี้จะพิสูจน์ให้ดูเลยว่า ทานจริง ๆ เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ รสชาตินะคะ ไม่มีขมเฝื่อนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย ทานเข้าไปแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ นี่นะคะ พี่กาญจนาก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็นนะคะ ว่าทานจริงๆเนาะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติไม่มีรสชาติ
ค่ะ ค่ะ รสชาติดีค่ะ ไม่มีกลิ่น ไม่มี ไม่ ไม่เฝื่อนค่ะ
อืมไม่เฝื่อนทานง่ายเห็นผลจริง แล้วก็อาการปวดข้อปวดเข่าที่หายเลยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเนาะ
ค่ะ ค่ะๆค่ะ
ก่อนทานนะคะคุณพี่มีอาการปวดข้อปวดเข่าแบบเป็นแบบไหนบ้างคะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
ก็รู้สึกว่าต้อง มันต้องใช้ขาใช้อะไรเยอะ
ค่ะ
คือบางทีมันก็ปวดแล้วก็แสบร้าวตาม เหมือน เหมือนไม่ใช่ปวด ปวดกล้ามเนื้อธรรมดา
ค่ะ
แต่เป็นปวดเหมือนปวดแสบ เหมือนปวดเข้าไปในกระดูก
อ๋อ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เห็นบอกว่าเมื่อก่อนแบบงอเข่าไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ มันตึงครับ
ค่ะ อ๋อ มันตึงนะคะค่ะเป็นมานานหรือยังเอ่ย
ตึงตึงมาก ประมาณปี หกศูนย์ ครับ
ปี หกสิบ ก็เป็นมานานเนาะค่ะแล้วได้ไป
ใช่ครับ
เอ่อ รักษาแบบทางเลือกตัวอื่นมาบ้างไหมคะ
ไม่ครับคือคือด้วย
ไม่เนาะ
ด้วย ด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรอะครับ
อ๋อค่ะ
ก็เลยไม่ ไม่ลอง แต่ แต่ดู
ค่ะ
ดูผลิตภัณฑ์แล้วก็ดูชื่อ แล้วก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้จะโทรดีหรือไม่โทร
ค่ะ
ด้วยความที่มันพอทนได้ครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
อ่าอยู่
ค่ะ แล้วคุณพี่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนทางช่องทางไหนคะ
ทาง ดูทางยูทูบครับ
ยูทูบเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานอะค่ะ คุณพี่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงคะ
ผมทานไปรู้สึกจะกล่องหนึ่ง กล่องที่สอง
ค่ะ
ประมาณสัก หนึ่ง ซองมั้งครับ
ค่ะ
ซอง ซอง หนึ่ง ซองที่ สอง
ค่ะ
รู้สึกอาการที่มันขัด ๆ แล้วมันอาการตึงอะ
ค่ะ
มัน มัน มันผ่อนคลาย มันไม่ตึงเลย
อ๋อค่ะ
คือปกติที่เคย โทษนะครับเข้า
ค่ะ
เข้าห้องน้ำ
ค่ะ
เป็นห้องน้ำธรรมดาเนี่ย นั่งขาเดียวครับ ประมาณสักปีกว่าๆยืนใช่ครับ
อ๋อ อ๋อนั่งขาเดียวนะคะ อ๋อ เรียกได้ว่าทรมานมาก
แล้วทุกวันนี้ก็ใช้ได้ สอง ขา แต่ แต่ก็ยังไม่ ไม่ ไม่กล้าลงเต็มที่แต่ก็ดูรู้สึกดีขึ้น
ๆอ๋อ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ
ครับ
ทานเพียงแค่ไปแค่
ใช่ครับ
หนึ่ง กล่องกับอีกซองกว่าๆนะคะ
ใช่
ก็ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ เมื่อก่อนเคยปวดเสียว ตอนนี้หายปวดแล้ว เส้นที่เคยตึงนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เส้นที่เคยตึงไม่ตึงแล้วครับ
ถามความประทับใจอะค่ะว่าตอนนี้นะคะ พี่สมพานประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจนะครับว่า ที่ทานมาแล้วคือมันใช้ได้จริง แล้วก็หายจริงครับ
อืม ค่ะ ตัวนี้ก็ ก็การันตีจากผู้ใช้จริงเลยเนาะค่ะ
ครับปกติผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไรหรอก <chuckles> เพราะว่ามัน
อ๋อ ค่ะ
มันเยอะอะครับ
ค่ะ
ทุกวันเนี้ย
อ๋อ แต่ตอนนี้มั่นใจมากเลยเนาะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก
ใช่ครับ
สิบ คะแนนพี่สมพานให้เท่าไหร่คะ
ก็เกิน สิบ เลยครับ
โอ้โห มี สิบ ให้เกินสิบ
ครับ
เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย
ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ แต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะเขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็ก็บอกว่าไม่ไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบเขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว ก็อยากให้เขาหายเนาะเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ดีอะ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอะ่ะ เออได้ได้เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ เป็นนักการเมืองนะคะวันนี้
ครับ
วันนี้นะคะ คุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ โดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ คือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคราวนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งนะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่
ค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ช่องทาง อ่า YouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะ หลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
ห้าซองนะคะ
เดือนหนึ่ง
ก็เรียกได้ว่าทานตั้ง ดีขึ้นตั้งแต่ หนึ่ง ซองแรกนะคะเพราะว่า
ครับสอง
หนึ่งกล่องนี้มันมี ห้า ซอง พอทานครบ ห้า ซอง หนึ่ง กล่อง ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะค่ะว่า ตอนนี้อะค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามันผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับไม่ได้มีการว่าจ้างมานะครับ
โอ้ ค่ะ
ก็ทีมนี้ก็มาจากกรุงเทพกันนะครับ
ค่ะ อา
คือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ